คนวันพุธมีเสน่ห์อยู่ภายใน ฉลาดหัวใสไหวพริบดี มักเจรจาเก่ง ฉลาดทันคน และเป็นคนมีน้ำใจ มักเป็นคนไม่ชอบอยู่เฉย อยู่นิ่งๆเฉยๆได้ไม่นานครับ ข้อดีก็คือเป็นนักคิด คิดมาก คิดไกล ฉลาดมองคน หรือเจ้าความคิด มีวิสัยทัศน์ มีลำดับทางความคิดเป็นขั้นเป็นตอน จนหลายครั้งกลายเป็นคนเครียด แต่เวลาที่คนวันพุธนั้นคิดมาก ก็มักจะนิ่งเงียบไม่พูด เพราะเวลาที่พูดแล้ว คนวันพุธมักเป็นคนพูดตรง พูดแรง ซึ่งอาจทำร้ายจิตใจคนอื่นได้ ไม่เหมาะกับคนใจบาง คนวันพุธเวลาทำอะไรมักชอบพึ่งพาตัวเอง ทำเอง ลงมือเอง ส่วนข้อเสียก็คือคนรอบข้างมักมีเรื่องทำให้จุกจิกรำคาญใจ หรือมีเรื่องที่ชอบทำให้คนวันพุธนั้นเหนื่อยใจ คนวันพุธนั้นเป็นคนขี้รำคาญมาก ไม่ชอบคนจู้จี้จุกจิกกวนใจ เพราะเป็นคนที่รักอิสระมากนั่นเอง คนวันพุธนั้นเป็นคนที่หาเงินเก็บเงินเก่งพอตัว แต่ก็ใช้เงินเก่งมากเช่นเดียวกันซึ่งคนวันพุธนั้นหลายคนจะบอกว่าเป็นคนรักคนง่าย แต่โดยแท้จริงแล้วถ้ามองเข้าไปลึกๆ จะเห็นว่าเขาเป็นคนที่เปิดใจได้ง่าย แต่รักคนยาก คือเป็นคนที่ให้โอกาสคนนะครับ ไม่ค่อยถือตัว แต่สุดท้ายเขาจะเป็นคนเลือกเองว่าชอบไม่ชอบรักไม่รักอย่างไร เพราะคนวันพุธเป็นคนฉลาดอย่างที่บอก เป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะครับ ลึกๆแล้วเป็นคนที่ช่างเอาอกเอาใจ และเป็นคนขี้หึงอยู่ในในด้วย เรื่องของความเจ้าคิดเจ้าแค้นนั้นคนวันพุธไม่ค่อยมีครับ แต่ใช้คำว่าจำเก่ง เพราะจำหมดและจำขึ้นใจ เวลาใครทำอะไรกับคนวันพุธไว้ โดยคนวันพุธนั้นเป็นคนที่โลกส่วนตัวเยอะมาก โลกส่วนตัวสูงมากครับ ภายนอกนั้นคนวันพุธจะมีนิสัยเฮฮา ชอบเรื่องตลกโปกฮา และเป็นคนอารมณ์ดี คุณสามารถหาเรื่องตลกๆมาเล่าให้เขาฟังได้เลย เขาชอบ แต่ถึงแม้คนวันพุธจะดูยิ้มดูมีความสุขแค่ไหนก็ตามแต่เวลาที่เขามีทุกข์เราจะดูไม่ออกครับ เพราะเวลาทุกข์ใจจะไม่ค่อยมีใครรู้ จะรู้ก็ต่อเมื่อเขาพูดระบายออกมาเองเท่านั้น โดยคนวันพุธนั้นเป็นคนรวยเพื่อน มักมีเพื่อนมาก รู้จักคนเยอะแยะไปหมด จึงค่อนข้างจะมีดวงเพื่อนฝูงเยอะ ส่วนในเรื่องของความรักคนวันพุธนั้นมักเป็นดวงอาภัพรัก มักเจอคู่ครองที่ไม่สมหวังหรือไม่ถูกใจอยู่บ่อยครั้ง แต่สังเกตดูนะครับ เดี๋ยวธรรมชาติก็จะทำให้คนวันพุธนั้นพบเจอความรักได้เอง โดยไม่ต้องรีบร้อนอะไร เพราะเวลาคนวันพุธนั้นรักใคร จะรักนานคบนาน ถึงแม้ว่าคนวันพุธจะเป็นคนที่เอาใจยากและเจ้าอารมณ์ไปหน่อยนึง แต่เวลาที่ไม่พอใจมีอะไรก็จะมักจะด่าไปตรงๆ เจ็บๆเลย นี่คือนิสัยคนวันพุธ และสิ่งที่ทำให้คนวันพุธนั้นเบื่อมากๆ คือการที่ให้เขาต้องพูดอะไรซ้ำๆซากๆ คนวันพุธมักจะเบื่อและบางครั้งก็มีอารมณ์ที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ คนรอบข้างรับรู้ไว้ด้วยนะครับ เพราะบางครั้งคนวันพุธนั้นก็อยากอยู่คนเดียวชิวๆ อย่างที่บอกโลกส่วนตัวสูง แต่เวลาที่ดีๆก็จะเป็นคนที่ชอบแกล้งคนแกล้งเพื่อนสารพัดนะครับ และโดยส่วนใหญ่คนวันพุธนั้นจะเป็นคนรักสัตว์ครับ ทาสหมาทาสแมว เห็นแล้วต้องหลงต้องใจอ่อนทันที ซึ่งเพื่อนของคนวันพุธนั้นอาจจะรู้สึกว่าเขาพูดแรงดูแรง แต่คุณรู้ไหมคนวันพุธนั้นรักเพื่อนมากๆเลยนะ พูดจริงๆ สิ่งที่ต้องระวังของคนวันพุธนั้นก็คือเวลาหาเงินเก่งควรเก็บด้วย เพราะคุณเป็นคนที่ใช้เงินเก่งมากมากถึงมากที่สุดเลยแหละ ถ้าคุณมีเสื้อผ้าของใช้เครื่องประดับต่างๆ ที่เป็นสีเขียวจะช่วยนำพาโชคลาภและความมั่งคั่งให้กับคนวันพุธนะครับ สีเขียวเหนี่ยวทรัพย์สำหรับคนวันพุธครับ ส่วนการทำบุญที่เห็นผลดีทำให้ดวงเฮงดวงปังสำหรับคนวันพุธนั้น คือการทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำครับ ไม่ว่าจะเป็นการถวายน้ำดื่มให้กับพระสงฆ์หรือบริจาคตามมูลนิธิต่างๆ หรือแม้แต่การถวายน้ำพระบนหิ้งก็ได้อานิสงส์นี้เช่นเดียวกันครับ สิ่งที่แมงปออยากแนะนำสำหรับคนวันพุธนั่นก็คือการนั่งสมาธิบ่อยๆนะครับ ควรอยู่กับตัวเอง มีสมาธิจดจ่อแน่วแน่ พยายามหาความสุขจากในใจตัวเองให้เจอครับ แล้วคุณจะพบความสุขที่แท้จริง ส่วนช่วงอายุที่เฮงรวยปังสำหรับคนวันพุธที่ทำอะไรก็ขึ้น ก็ดีไปหมด จะเป็นช่วงอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี และอายุ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสอง ปี จากนั้น สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบห้า ปี และสุดท้าย ห้าสิบถึงหกสิบ ปีครับ ส่วนการทำกิจการลงทุนทำธุรกิจต่างๆ ควรหลีกเลี่ยงคนวันศุกร์นะครับ สิ่งที่แมงปออยากบอกคนวันพุธนั่นก็คือเรื่องเงินควรหาให้ได้และมีเก็บมากกว่าใช้จ่ายออกไปนะครับ เพื่ออนาคตที่ดีสำหรับคนวันพุธ แล้วก็เรื่องการคบคนควรคบคนที่ทำให้เราสบายใจ หรือพูดง่ายๆว่ามีผลต่อจิตใจในเชิงบวกจะดีที่สุดครับ ซึ่งจะนำพาชีวิตของคนวันพุธนั้น ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น เป็นกำลังใจให้ครับ